นี้นะครับจะเป็นปั๊ม EMEC จากประเทศอิตาลีนะครับ รุ่น AMF ศูนย์สามสี่ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงรายละเอียดของตัวปั๊มก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ใช้แสดงผลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปุ่มปรับช่วงชักหรือว่าปรับ stroke นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปุ่มปรับเลื่อนขึ้นหรือว่าเลื่อนฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มปรับเลื่อนข้าง หรือว่าใช้เลื่อนตำแหน่งของตัวเลขนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่มเข้าโหมดต่างๆ หรือฟังก์ชันต่างๆนะครับผมเรียกตัวนี้ว่าปุ่ม Enter แล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นช่องเสียบที่อยู่ด้านล่างตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบเข้ากับตัว Standby แล้วก็ตัว Alarm นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับจะเป็นช่องเสียบสำหรับการรับสัญญาณเข้าภายในตัวปั๊มนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบเข้ากับตัว Foot Valve with Level นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นช่องเสียบเข้ากับ Accessory ของทาง EMEC นะครับที่เป็นตัววัดอัตราการไหลของเคมีนะครับ เพื่อนคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท S-Line ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อรอติดตามว่าในคลิปหน้า เราจะมีคลิปอะไรที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ